ว้าย
เอาแล้วพี่น้องเปิดให้เบิ่งแหน่
เขาเปิดยังไงล่ะอ้ายมันหก
นี่อู้หยาหยาโอ้โห
อู้ ย
อุ้ยใส่ใหญ่ใส่ยักษ์เลยพี่น้องเบิ่งเลย
เอา บางทีละป้า
โอ้ดอกงามแห้ง
ดพี่น้องจ๊ะ
โอ้โห
อุ้ย
ลำขาครับผม
รับแข้ง นี่
โอ้ยังงามยังงาม
โอ้ย อุ้ย
โอ้ดีดอกหนึ่งข้างหลัง
อุ้ยงามแฮง
นี่ใหม่ๆเลย
นึกว่าสิบ่ได้มีเห็ดเก็บได้มื้อนี้หน่อยเนาะ
ไปเอาอีกสองดอกลุ้นกันจากดอกพี่น้อง หมกเหลือง
อู
โอ้นั่นว่าเหรอตัว
้ ว้าว
โอ้ยสวยงาม
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
งามที่สุดของมื้อนี้เลย
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อจ้ะ นี
โอ่้
มีใครไม่เคยบ่
สุดยอดเลย
นี่ โอ้ยกำลังขืนเลยนี่อ้าย
แมน สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้าสวัสดีพี่น้องสุภูทุกคนจ้ะมื้อนี้บ่คุณเสาเดียนอีสานบ้านนาพาลุยพาพี่น้องมาเก็บเห็ดอยู่ที่ป่าช่องสงำอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษคือเก่าเด้อจ้ะ ค่ะ หลังจากที่บ่ได้มามื้อนึงเนาะ
ครับผม ครับผมหยุดมือหนึ่งครับผมรักษา
ค่ะ แพ้
แผลก่อน
แล้วก็ลูกสาวก็
หัวยังด่างอยู่พี่น้องคุณ
<laughs> ลูกสาวก็ หาหมอไข้บ่สบายกัน
ไข่ ครับผมเมื่อวานก็พาลูกสาวไปหาหมอนะครับผมเมื่อวาน
แม่นค่ะ
วันนี้ก็ตรงกับวันที่ 14 มิถุนายน 2568 ครับผมวันนี้ มาช่องสังงำอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษครับผมวันนี้ ก็ขอบคุณพี่น้องด้วยครับผมที่เข้ามาเป็นกำลังใจเนาะ
ค่ะ
เข้ามากดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม ขอบคุณหลายๆที่เป็นกำลังใจสาวฝนสาวเดือนนะครับผม วันนี้อาการดีขึ้นแน่แล้วครับพี่น้อง
แม่นค่ะ
มื้อนั้นแตกไงเติบคันยิบกับประมาณ4 เข็มหมดแล้วพี่น้อง4เข็ม 5 เข็มเนาะ
แม่น ค่ะ ไป
ปลอดภัยแล้วครับผม
ไปลุ้น
ขอบคุณกำลังใจมากๆครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะไปลุ้นไปชมกับบ่ฝนสาวเดือนเด้อค่ะสิได้สิมาเฮ็ดหยังหน่อยเนาะ
ครับผมลุยในกันครับผม
ค่ะ ไปค่ะ
อ๋อสาวเดือนโอ้โห1 2 3 4ที่เห็นอยู่นี่4นะครับผม โอ้โหเห็ดเป็นเขาดงพี่น้อง
เอาแล้ว
เอาแล้วมานี่
โมเมนต์สิเฮ็ดเมิดหรือสิเฮ็ดขึ้น
มาแมนบ่หูเด้อ
เอา
เบิ่งเคย
บางทีละป้าดพี่น้องจ๊ะ
โอ้ดอกงามแห้ง โอ้โห
อุ้ย
ลำขาครับผม
รับแข้ง นี่
โอ้ยังงามยังงาม
โอ้ย อุ้ย
โอ้ดีดอกหนึ่งข้างหลัง
อุ้ยงามแฮงอ้ายนี้
นี่ครับผมจุ่มเลยบัดนี้ เอาเลือกเก็บ นี่ใหม่ๆเลย
นึกว่าสิบ่ได้มีเห็ดเก็บได้มื้อนี้หน่อยเนาะ
ไปเอาอีกสองดอก
ไป
อุ้ยบ่แม่นสองดอกเด้อสาวเดือน
ฮะ
บ่แม่นสองดอก
เอาเลย
โอ้โห
ว้าย
เอาแล้วพี่น้องเปิดให้เบิ่งแหน่
เขาเปิดยังไงล่ะอ้ายมันหก
นี่อู้หยาหยาโอ้โห
อู้ ย
อุ้ยใส่ใหญ่ใส่ยักษ์เลยพี่น้อง
โอ้จัมโบ้จัมโบ้
โอ้โหหกแห้งด้วยครับผม
อีหยังล่ะอ้ายแม่งหยังวะ
แมงวัน
ฮะแม่งหยังวะ
แมงวันโอ้โหเบิ่งพี่น้องมาเดือนเก็บนี่กัน
มามามาเอาผึ่งก่อน
1 2 3 4 5 6 6ดอกเลย
นี่กันเด้อ
เอาเลยเลยนะโอ้โหขาไหม
ปืด
โอ้รับขา
อุ้ยเห็นบอดอก กล่องเส้นเสือได้นี่
แมนอยู่หกเนาะ อุดขาถึงอู้ดอกนั่นโอ้
โอ้
สุดยอดเลยพี่น้อง
เดี๋ยวเอา เดี๋ยวเด้อ มันติดนะคะ เพิ่นออกมาเพิ่นติดต้นไม้พอดีเลย
แม่น ต้นไม้หนีไป เอา โอ้โห งามแฮง งามแฮงดอกนี้เนาะ
นี่
โอ้ย สุดยอดเลย มีแต่พันธุ์ใหญ่เลยพี่น้อง โยนมีทิ้งมั้ย แม่งหยังหรอ บ่เป็นหยังดอกนะ เป็นหอมเห็ดมันเลยมา
แม่น
โอ้โห เบิ่งดอกนี่
อุ้ย พี่บิ๊ก พี่บิ๊ก โอ้ย
ดอกเดียวแกงอิ่มเลย แกงได้เด้อพี่น้องเด้อ โอ้โห หมู่นี่ได้แกงหนึ่งเลยเด้อ
แม่น นี่อ่ะ ดอกงาม
โอ้โห เก็บมานะ
นี่ งาม ว้าย นี่
พูดครับผม นี่ ครึ่งตาเลย
หมู่เดียวเดียวค่ะนี่
หมู่เดียวครับผม มา หาอีกนั่งตรงนี้อีกละ เห็ดผึ้งขาวดง
ไอ้ล่ะ หญ้า โอ้ย หักอ้าย
อุ้ย ขากรอบแฮง
เออ
โอ้ย ดอกนี้พี่น้องครับผม
แบบอวบอะค่ะ
โอ้ย ขาใหญ่ เอานี่ยัง
แม่นหวะ
นั่นเบิ่งติล่ะ เอา
เด้อ
เก็บมานั่ง ขาใหญ่ ขาใหญ่ พันธุ์เมืองนอก มีพอพันธุ์เมืองนอกเลยว่ะนี่ โอ้ย ขาดง ว้าย พี่น้องเบิ่งดอกนี้ครับผม ว่าแต่เต่า โอ้ย ขูรูอยู่
เอาเนาะ
เออ ว่าแต่เต่า
นะ
เป็นจังได
แกงได้
โอ้ สวยๆ ครับผม แกงได้พี่น้อง
แกงปึกๆ เลย
เอา มาแล้วล่ะเฮามื้อนี้ ได้ห้องตาแล้ว
เอ้า แดงซี่ก็มีอ่ะ
เออ แดงขี้นี่
นี่คุณดอกหนึ่งอีก
เออ เอา น่ะ
อ่ะ แล้วก็
ออกใหม่สำเร็จ นี่เห็ดนี่ได้บ่
แกง
นี่นก โอ้ย ไปแล้ว ไปแล้ว
อุ้ย บักหลายหนึ่งเนาะ
โอ้ สิได้บางดอก
ได้บางดอก ได้สองดอก
เปื่อยเบิด
เปื่อยนี่
เปื่อยแล้ว เป็นเชื้อเลย
อู้ งาม อุ้ย ขา
ต้องรอแดดเนาะ ฝนช่วง เอ้ย เห็ดช่วงนี้ครับผม
แดดบ่มี
เบิ่งแต่แดดจ้าๆ จักสองสามมื้อนี่ เห็ดหยังสิออกเนาะ
มาเพีย
เป็นแถวๆ เลย เห็ดแดง
เดี๋ยว นี่อีก ไงอยู่ โอ้ อันนี้ก็ได้
เปื่อยแล้ว ฝนแห้งฝนเนาะ ฝนบ่หยุดจักมื้อเลย ไคแต่เช้านี้บ่ทันตก
กินลิ้นแล้วแต่เช้ามื้อ
เห็ดเขียวพี่น้อง ป๊าด ดอกเขียว
งามจัง
มีดอกใหญ่ๆ เด้ ได้บ่ดอกนี้นะ
ได้ น่ะ
แกงหอมๆ แซ่บๆ เด้อครับ
แม่น นี่จุ่มเพิ่น
หาหมู่ แต่หาหมู่บ่เห็น
หมู่เสีย
หมู่ไปทางใดเนาะนี่เนาะ
หมู่เป็นเชื้อหมดแล้ว
ฝนแห้ง
ฝนนำโพด
นี่กอแดงครับผม อุ้ย งามเลย จุ่มใหญ่ๆ เอาหน่อยนะ
โอ้
โอ้ จะดอกอลังการงานสร้าง
โอ้ย
อุ้ย
นี่
สิขึ้นใหม่หรือจังใด
นี่ดอกนึง
เออ นั่น ดอกนึง เอาเก็บเลยนะ
โอ้โห
ใหม่ๆ เลยเนาะ
ให้ลูก ให้ลูกให้เต้าบ่เห็น
บ่เห็น รอแดด
รอแดดอีหลี เห็ดหยังเขาเอิ้น เห็ดส้มนะ เห็ดติ๋ว
ติ๋ว
เห็นบ่
โอ้ เห็ดถ่านโฮมนี่ครับผม
เอาบ่
หลายโพด ที่ใดสะเดือนเบิ่งๆ อ่อนบ่
อ่อนแล้วเนาะ กับพันธุ์ใหญ่นะ เห็นบ่
โอ้ย อ่อนอีหลี เอ้า
เห็นบ่ บ่เชื่อ
เก็บใส่ตานี่สินะ เดี๋ยวให้ผู้เฒ่าเพิ่นนึ่งจิ้มพริกกะปิ
แม่น
เอานางมาพี่ เออ ดอกอ่อนๆ เด้อ
เห็นบ่ นั่น
โอ้โห อ่อนๆ เลยพี่น้อง อื้อ หลายแฮง หลายแฮง
นี่ ก็ถึงมาทั้งพี่ที่สูงอยู่
อุ้ย พี่ นี่
เป็นไดบ่
นี่นะ นี่ดอกหนึ่ง ได้บ่
นี่ เอาดอกอ่อนๆ บ่ได้แล้วนี่นั่น โอ้ ได้อยู่ ได้เสยเลย อันนี้เขาเอิ้นเห็ดถ่านเลือดเด้อค่ะ เวลานั้นมันสิเป็นสีเลือดเนาะ
แม่น อู้ หลายแฮงพี่น้อง กองอยู่เบิ่งเด้อ ปาด อลังการ
ปื้อ เป็นจุ่มเลย
ดอกใหญ่ๆ เนาะ
ดอกบักซ้ำถ้วยนี่เดียว
เออ
ดอกใดๆ เอา
อ่อนๆ ครับ
นี่เห็นบ่ ไม่แก่นะคะ ถ้าแก่ท้องเพิ่นสิเป็นสีดำเลยจ้ะ
แม่น
ไหนเบิ่งดอก เออ เห็นบ่นี่ นี่เห็นบ่นี่ ถ้าเพิ่นเริ่มแก่
โอ้ ซ้ำถ้วยนี่พี่น้องดอกนี่
แม่น นี่พร้อมเป็นเชื้อได้นี่
แม่น เป็นเชื้อ เออ กินอะไรกูเก่า เฮ้ย เป็นกองๆ
นี่เอาดอกน้อยก็ได้
โอ้
เออ นี่ พ่อใหญ่เอิ้น มากับพ่อใหญ่คองควรอัน โอ้ เก็บไป เก็บเห็ดช่องสงำคือเก่า
ฝากผู้เฒ่าเพิ่นมาเก็บนำเฮาบ่ได้
แม่นจ้ะ
หรือว่าออกไปข้างนอกก็ไปพ้อพี่น้องเฮาข้างนอก ได้เห็ดบ่หลายจังซี่ก็แบ่งกัน ให้เพิ่นไปกินไป โอ้ หลายโพดดอก
พ่อใหญ่เก็บเห็ดถ่านมาเด้อ
เป็นพี่น้องพี่น้อง
เก็บเห็ด
หลายแฮงโพดเนาะ เอาเหลือดอกอ่อนเด้อสาวเดือนเด้อ
โอ้ย
เพราะว่าเฮาต้องย่างหาเห็ดอีกไกลเด้ เอาดอกงุบๆ เพิ่น โอ้ย บานหมดแล้วนี่ บ่ได้ดอก
ไหน
นั่น แตกเบิดติ
แต่ว่าบางอันเป็นดอกใหญ่เพิ่นก็บ่เฒ่าเนาะ
บ่เฒ่าแต่ว่าบ้านแห้งก็เอาไปบ่ได้เนาะใส่ตาไปก็พังหมดครับผม
โอ้ยนี่เป็นจังซี่แล้ว
เฒ่าไปแล้ว
นี่เขานี่แบบนี้นี่
ดอกงุบๆนี่บ้านงุบ
ได้อยู่อันนี้ก็ได้อยู่นี่เห็นบ่นี่
เดี๋ยวหาดอกอ่อนก่อนโอ้ยหลายโพด
หลายหลายหลายโอ้บ่ได้เด้
นี่แม่งหยังนะฮักที่หวาน
ให้นะฮักเจ้าเนี่ย
นี่ที่ทางดอกงุบๆนี่
บ่
มาเอา <laughs> อยู่ต้องยานดอกมาบ่ต้องยานดอกเพิ่นบ่เฮ็ดหยังเฮาดอกเพิ่น
บ่เฮ็ดดอกจะหนักกันเนี่ยบ่ได้แล้ว
แก่เบิดแล้วเตือนว่าเห็นแมงกะบง
โอ้ย
เห็นแมงกะบงว่าเอาเลยเอ้ยหลายแฮคักเฮ็ดไปเบิดเขียวพี่น้องหลังเขียว
หลังเขียวโอ้ยดันไปตองเลยเด้อ
แกงเป็นเห็ดรวมแซ่บปัญญา
แม่นจ้ะ
พี่นางเต็มเลย
สองเห็ดค่อยๆเห็ดถือฝนนี่เพิ่นอยากสิแบบอันนี้เนาะ
บอบบาง
แม่นกันบ่ถือฝนนี่โอ้ยฟาดจะได้ก็บ่แตก
ดอกงามเลย
บานเพอเวอร์เลย
โอเทศทานเนาะ
เลือกเอาเบิ่งเบิ่ง
ฮะดอกอ่อนๆได้อยู่
เห็ดกอแดงก็มีอยู่
อลังการ
เนี่ย
เต็มตาแล้วคนในคลอง
แบบนี้ ตาหนึ่งสองตาเด้เนาะ
สองดอก
โอ้เอาเจ้าสีหาตาไปเลยโอ้ยคักคักคักคนในคลองเต็มตาล่ะ
เห็ดงาม
เอา
เต็มตาจะเห็ดสมปี
นี่เอาไปกินไปเนาะ
เห็ดทานบ่เห็ดทาน
อุ้ยสุดยอดเลยพี่น้องให้พ่อใหญ่คอง
โอ้เก็บ
ให้พ่อใหญ่คอง
โอ้อย่าหักปานนั้น
อ๋อ
หักแห้ง
อื้อเห็ดทานมึงสะเดือนเต็มไปเบิด
เห็ดทานใส่กระตาเก็บเห็ดทานใส่กระตาให้
ดอกเดียวเต็มตาเลย
ดอกเดียวเต็มตากูรู้
โอ้ยลายหนังหาเก็บเอาดอกหมูเปิดไปฝากผู้เฒ่าข้างนอกเขาโอ้ยยังงามเลยขาใหญ่ๆ
สองดอก
โอ้ยสุดยอดเอาเต็มตาแล้วเฮา
เห็ดทานได้ปุ่นหนึง
เห็ดทานก็เหลือกเอาให้เฒ่าข้างนอกไปที่ท้อเฮา
บ่มาบ่มีหมูมีปวกได้เพิ่นนี่
มาแต่หมูแต่หมู
ได้หมูได้หมูแต่หมูนึงใหญ่ๆก็เต็มตาเลยเด้อนี่
แม่น
อันนี้เชื่ออันนี้ได้
จุ่มก็มี
อืม
บ่ได้เก็บอยู่
บ่ได้เรื่อง
โอ้ยหอยเพิ่นมาเอาไปก่อนตัวนี่
แม่นอยู่
วาดนึงได
เพิ่นจิ้มเอา
โอ้ย งามอยู่ดอก
บ่ เย้ <laughs> คือจังว่าอยู่ดอก โอ้
งามอยู่ดอก ฝนแฮงโพด ถ้าฝนบ่แฮงสิงามกว่านี้
งามกว่านี้ โอ้ย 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 โอ้ย
เอา เอา เอา
นี่แล้วท่าเก็บเห็ด ควบเกลือไปเลย นี่
โอ้ย ดอกงามอยู่
แม่น แข็งๆ งามอยู่จ้ะ นี่
ดอกแข็งๆ เลยครับผม
โอ้
จุ่มมันอยู่ใต้ท้องเนาะ
ห้อยเพิ่นเอาหลายอยู่
แต่ว่าฝนตกใส่แฮงโพด
เบิ่ง
บ่ได้บ่
ได้ปะ บ่ได้แล้วอ้าย โอ้ เอา
โอ้ เปิดอยู่ใต้ท้อง บ่เดือนกำลังขึ้น เงินโผล่ ตอนนั้นนู่นแม่นดิเนี่ย
ตอนนั้นนู่น
บ่แม่น
บ่แม่น โอ้ย ตัวคนไทย ตัวนี้ ขายังยาวยังสวยอยู่ ไม่ได้กิน โอ้ย นี่ไม่ได้แล้ว เย้ ผู้เฒ่าหาวตัวนี้
ผู้เฒ่าหาวว่าฝนสิตก เด็กน้อยหาวว่าขี้คร้าน
โอ้ อู้ นี่ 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 นี่
ผู้เฒ่าเพิ่นว่าอิหยังนะ
แม่ง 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 นั่นน่ะ แม่งแม่ง
แมงแคง
เออ เออ หอม หอม
อู้ ย่างมาตกใจเบิดพี่น้อง โอ้ย รุ่นแขนพี่เด้อนี่
เอาแต่พอของแท้
ยาวผุ่นเลย โอ้ ยาวไปผุ่น ยาวนี่ประมาณเกือบ 2 เมตรนะพี่น้องนี่ ความยาวเกือบ 2 เมตรนะครับผม นี่ของแท้เด้อพี่น้องเด้อ นี่คือจงอางเด้อพี่น้องนี่ ลักษณะเพิ่นเป็นแบบนี้ละ เกล็ดเพิ่นจงอาง ใต้ท้องสีดำเด้อครับผมจงอาง ระมัดระวังกันนำแน่เด้อครับผม ช่วงหน้าฝน
โอ้ย โอ้ย สวยงาม
มีงามตัว
มีอยู่
กำลังขึ้นใหม่อยู่
แม่น เงา บนขาเห็ดโคตรน้อยเนาะ
ฝนบ่เซาเนาะ
แม่น
พายุเข้าเด้ ตกซุมื้อซุมื้อเลย อาจสิบ่แฮงดอก แต่ว่าตก
ตก
ตลอด
อย่างที่บอกเพิ่นเหี่ยวไปเลยของเพิ่น
โอ้ เหลือมองเลย
เหลื่อมเลยบ่
โอ้ตัวเดินอยู่
ผมตึง เห็ดไข่บ่อ่ะ
ไข่เขียว ทองยังสิหูเฮ็ดหยัง
โอ้ยเฮ็ดหยังแบบบ่เคยเก็บ
เฮ็ดผึ้งหยังโอ้ยไปแล้วสะเดือนเป็นเชื่อไป
บ่เอา ขามันผุ
มาลุ้นกันจากดอกพี่น้อง หมวกเหลือง
โอ้
นั่นว่าเหรอตัว
ว้าว
โอ้ยสวยงาม
เด้อเด้อเด้อ
งามที่สุดของมื้อนี้เลย
เด้อเด้อเด้อจ้ะ นี่
โอ้
มีใครไม่เคยบ่
สุดยอดเลย
นี่โอ้ยกำลังขืนเลยนี่อ้าย
แม่น ลุยเลยเฮาโอ้ยงามครับพี่น้อง
ตัดขาดิ
ขออภัยหลายๆเด้อพี่น้อง
โอ้ย
ใหญ่งามจุดว่า
งามแฮงพ่อใหญ่แต่ว่าอัน
ความจำเต็มหนึ่งเด้งออก
เด้งออกจ่อยนี่
โอ้ยสิได้เห็ดมางามหนึ่ง
เออ
เลยเป็นปฏิปต่อเลย
บ่เป็นหยังดอกนี่เบิ่งแน่นี่
หมวกเหลือง
มือนี่
เก่า
นี่งามคือเก่าจ้ะ
เลยเก็บแบบคลิปบ่เต็มบ่งามเลยเนาะ
แม่นไป
เต็มเลยครับผมความจำเต็มเด้งออกพี่น้องสุดยอดความงามไปสุดเดือนสมดงเฮ็ดทานตรงนี้
นี่เด้นี่เด้นี่
โอ้ยงามงาม
โอ้เต็มเลยเต็มมือเลยนี่
นี่ครับ
ได้
โอ้โห
งามงาม
เห็ดทานฝากคุณพี่น้องเข้าข้างนอก
โอ้ยดอกนี่ไหม
งามเลยเนาะอ่อนๆเลย
โอ้โหสุดยอด
ฝนจะลงนิดนะสวัสดี
พยายามแป๊บเดียว
ดอกจุ่มๆเพิ่น
นี่
ได้บ่ล่ะสะดวก
ได้นั่นดิทองขาวอยู่เห็นบ่
ให้ผู้เฒ่าเพิ่นกินเอาสถานการณ์ตอนนี้ก็มืดมาแห้งครับผม ตกมาแล้วรอบนึงคงสิออกจากป่าเลยเนาะสะเดือนเนาะ
แม่นค่ะ ออกแล้ว
กับผู้ใหญ่ข้องมื้อนี้สามคน
เงียบโผดป่า
พี่น้องเฮาก็มาหาเห็ดอยู่เนาะขออยู่เด้วยครับผม ขอลายอยู่ มาหลายท่านอยู่ โอ้ย ยอดได้ยอดหมานมื้อนี้ก็สิเป็นเห็ดรวมๆ ครับผม เห็ดละโงกแน่ เห็ดผึ้งเขาแน่ เห็ดถ่านแน่ เห็ดแดงขายาวแน่เนาะ
ลิ้นแล้ว ลิ้นแล้ว ลิ้นแล้ว
นาแลแน่ พุ้นลงเม็ดแล้ว
อันนี้ก็คือสิว่ายไปแล้ว รอรอบใหม่
รอรอบใหม่ รอแดดครับผม รอเบิ่งแดดช่วงนี้ว่าสิเป็นจังไดเนาะ เห็ดสิออกจังได เห็ดหยังออกแน่ ไป สิกลับบ้านแล้วครับผม สถานการณ์บีบบังคับไปแล้วพี่น้อง ฝนมาแล้ว ผมขอบคุณที่ติดตามชมครับผม ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ครับ สุดท้ายก็ขอพี่น้องเฮาอยู่ดีมีแฮง มีความสุขสุขผู้สุขคนครับผม อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าจนครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
มันขึ้นรถทันหน่อยเนาะ
แม่น
ตกเหลียจ้ะ
นี่ก็เปียกอยู่ครึ่งหนึ่ง
ซื่นคักโพดดินบาดนี่ เห็ดบ่ออกเด้อ
รอแดดอย่างเดียว
รอแดดค่ะ
แดดออก 3-4 มื้อ
รอก่อน พายุออกก่อนเนาะ เฮายังค่อยเข้าป่าอีกรอบนึง อาจจะบ่ได้เห็นหน้าหลายมื้อเติบ
ทางก็คักๆ ครับผมช่วงนี้
ติดฝนค่ะ ติดฝน เออ พ่อใหญ่ข้องเปียกเบิดที่บ้าน
รอแดดก่อนสักประมาณสัก 4-5 มื้อแล้วครับผม เดี๋ยวเก็บแท้แน่นอน
แม่นค่ะ
คลิปใหม่
ใหม่ค่ะ ไป กลับบ้านกันค่ะ